โดนตบรัวๆตบรัวๆตบรัวๆตีกูเลยมานี่โอ้โหตบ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 หน้าบอสรัวๆนะครับนะตบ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 โอ้โหตบจนบอสตายนะครับนะโหดเกินตบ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 โคตรโกง สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกม octogeddon นะครับนะซึ่งวันนี้เราจะมาสานต่อจากคราวที่แล้วที่เราแพ้ให้กับไออินซีทำเนียบขาวนะครับนะโอเค ซึ่งตอนนี้นะครับนะผมมี4ชีวิตเหลือเห็นเลยนะครับนะและตอนนี้หัวใจผมมีถึง8เลยนะครับเนื่องจากผมตายเยอะนะครับนะพอตายเยอะมันก็มีหัวใจเยอะนะครับนะบ้าบอจริงๆจะอ้อยโดนนะครับโอเค ซึ่งผมจะข้ามด่านหนึ่งไปเลยนะครับนะเล่นไปถึงตอนจบเลยแล้วกันนะครับนะโอเค เอาล่ะตอนนี้เราก็จัดการบอสใต้ทะเลของด่าน DC ได้แล้วนะครับนั่นก็คือไอ้กั้งนะฮะโอเค มันตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้อาวุธใหม่ผมเลยอ่ะจำได้ไหมอาวุธใหม่ของผมคืออะไรอ่ะท่านผู้ชมมันก็คืออาวุธที่ผมซื้อไว้นะครับนะไอ้แขนเวนอมอะไรนะครับนะไอ้แขนพิษอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็แขนมังกรด้วยผมไม่มีโอกาสได้ซื้อเลยอ่ะมันไม่ drop ขึ้นมาให้ผมเลยอ่ะนะฮะงงมาก เอาล่ะมาตอนนี้ขึ้นบกแล้วนะครับนะโอเคมีเครื่องบินยักษ์ด้วยนะครับนะเครื่องบินยักษ์นี่จับกบทุบแป๊บเดียวก็พังแล้วนะครับนะ มาดิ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 โอ้โหสู้ยากนะครับหัวทีเล็กก็มีแล้วนะครับงับแป๊บเดียวก็พัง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  มาดิมาดิมาดิอันนี้นี่ต้องใช้ไอ้นกนี่กินนะครับนะกินครั้งเดียวแม่งพ่นออกมาแบบโหดเลยนะครับนะอาจจะ เอาดิเอาดิ คายออกไปคายออกไปโอ้โหโคตรโหดนะครับนะ เอาดิกบฟาดไป ฟาดไปกบกบกบ ผมบอกเลยว่าของแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมเหลืออีกต้อง3ชีวิตเลยนะครับนะผมบอกเลยชีวิตผมเหลือเฟือนะครับ save ตัวเองอย่างมากนะครับมาบอกไว้เลยนะครับนี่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 เอาดิพังแม่มเลย ผมบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีตัวอะไรสู้ผมได้แล้วแหละนะครับมาตอนนี้ผมโคตรร้ายอ่ะร้ายกาจสุดๆนะครับมามาดิมาดิมาดิไม่มีกลัวนะครับนะ มีตัว support อีกต้อง3ตัวไม่ว่าจะเป็นปลาดาว ปลาปักเป้าหอยทะเลเอ้ยเม่นทะเลนะครับนะโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรเดือดนะครับ มาดิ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 นี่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 โอ้โหทำลายล้างสูงนะครับนะตัวผมนะครับตอนนี้นะ มาดิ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  มาดิ นะครับเอาละครับตอนนี้มาถึง ด่านที่เราแพ้ไปนะครับนะโอ้โหดูไอ้นกไอ้นี่มันเพิ่งคายออกนะครับนะเอาละมา จัดมาเลยทำเนียบขาว ที่แท้แกเป็นหุ่นยนต์อินทรีเหล็กอย่างนั้นเหรอโอ้เรียกฉันอย่างนั้นเหรอมาเจอกันสินะครับนะเอาละเว้ยนะคราวนี้ฉันจะไม่แพ้บอกเลยฉันมีอีก3ชีวิต ให้เหลือเฟือนะครับนะเอาละมาโอ้ยโดนฟาดไปแล้วนะครับมาอย่าประมาทอย่าประมาทนะครับ3ชีวิตก็ตายได้เหมือนกันนะครับนะ มาดิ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 งับเข้าไปงับเข้าไปเอ้ยมันจะตีแล้ว มาดิมาดินี่เอาทีเล็กกัดด้วยนะครับมา มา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 ดิมาดิมาดิ เขาบอกในเวลานี้ฉันจะยึดครองโลกที่นี่เว้ยเพราะว่ามนุษย์ชอบดูถูกฉัน ครั้งแรกก็จับฉันเอาไปทำ อะไรวะเนี่ยจับฉันเอาไปทำซูชินี่ สัตว์ทั้งหลายโกรธแค้นแกสัตว์ใต้น้ำก็โกรธแค้นแกโดยเฉพาะฉันฉันคือหมึกนะครับมาอาจจะโอ้โหโอ้โอ้เย่โอ้โหโอ้มาดิมาดิมาเอาชนะแกให้ได้นี่งับเข้าไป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  โอ้ยโดนโอ้โอ้โอ้เอาละตีเข้าไปตีเข้าไปอย่าบอกนะกูจะตายอีกรอบนึงไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ฉันจะต้องไม่ตายฉันจะต้องไม่ตายฉันจะต้องไม่ตายเราจะต้องไม่ตายเอาละมันปล่อยยานบิน DCUFO มันมาแล้วนะครับมาเอาละเอาละเราต้องหาวิธีจัดการมันยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงลำแสงเข้าไปฮึบจะหลบซ้ายหลบขวาอาจจะโอ้โหต้องหลบลูกบอลอันนั้นอีกนะครับนะแม่งโคตรอันตรายเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหโอ้โหด่านสุดท้ายมันยากจริงเราต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ ถ้าเราผ่านไปไม่ได้เราก็จะไม่รอดนะครับ แม่งคาแต่โมตายเลยกู ปะโถเอ้ยเริ่มใหม่เลย นี่แหละผลของการประมาทเกินไปนะครับนะเอาละโอเคตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วเจ้าอินทรีโง่เตรียมตัวตายซะยืนนิ่งๆให้ฉันตีอย่างนั้นเหรอนี่ตายซะเป็นไงล่ะโอ้ ไม่นะ โอ้ ทำเนียบขาวเป็นไงอ้าวเหลือทำเนียบขาวต้องสู้อีกเหรอเฮ้ยทำเนียบขาวแม่งโยนระเบิดไปเฮ้ยเอาละเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหแสดงว่าเราต้องมีเลือดเหลือเฟือไว้นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมมีต้อง7ชีวิตนะครับนะสบายสบายไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วนะครับนะโอเคโอเคทำการทำลายทำเนียบขาวโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันแสบแล้วเนี่ยนี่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 เอานี้ฆ่ามันปลาดาวจัดการมันลูกพ่อยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมัน แม่งเอ้ยไม่ตายสักที ยิงเข้าไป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 โอ้มันโยนระเบิดไปอีกแล้วพวกยิงเข้าไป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 จะหลบหลบแล้วยิงยิงยิงมันไม่ตายสักทีว่ะโอ้มันโคตรอึดเลยว่ะนะครับมาสุดท้ายนะครับเกมนี้มี2บอสด้วยนะครับบอสแรกบอสยากๆนี่ตายแล้วอันนี้บอสง่ายนะครับผมว่านะไอ้ทำเนียบขาวนี่บอสง่ายกว่าเยอะเลยนะครับนะ สงสัยเป็นหัวมันนะครับนะเหมือนหัวมันนะครับนะอันนี้นะครับเอาละยิงเข้าไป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  มันพุ่งมาแล้วยิงเข้าไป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 โอ้ยโดนอะไรวะนะครับนะเอาละเย็ดนี่โจมตีมัน ยิงเข้าไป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 โจมตีมัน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 ยิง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 โอ้มันพังยากเหลือเกินเลยครับโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอะไรอีกวะเนี่ยนะครับนะยิงเข้าไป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 ไอ้บอสบ้าไม่ตายสักทีว่าโดนอีกแล้วเป็นไงล่ะตายซะว้าว เรียบร้อยนะครับนะ สามารถกำจัดทำเนียบขาวได้เฮ้ยเรียบร้อย จะได้รู้ว่าปลาหมึกอย่างฉันเป็นใหญ่ได้ นะครับสุดท้ายปลาหมึกชนะว่ะ เอาล่ะนะครับทุกอย่างมนุษย์เคารพเราเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือยังไง นะครับโอเค ท้องฟ้าปึ๊บ คือยังไงจบเกมแล้วใช่ไหมนะครับ ปึ๊บเรือดำน้ำ คืออะไรยอมสยบต่อเราเรียบร้อยคลิกซ้ายคลิกขวาเหรอปึ๊บอ๋อ เฮ้ยใช้แขนเราฟาดนะครับมาใช้แขนเราฟาดอ๋อจบแล้วออกโตเกดอน คืออะไรวะอ่ะฟาดตุ้มนะครับเรือดำน้ำแม่งลอยมานะครับนะอ๋ออันนี้คือจบแล้วนะครับนะปึ๊บนี่แน่นี่ใช้เรือดำน้ำฟาดเอ้ยไม่ใช่ใช้แขนเราฟาดนะครับนะโอเค คืออะไรนี่ตบซ้ายขวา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  ตบสองข้างพร้อมกันนี่ เป็นไงล่ะนะครับ อ่ะนี่แหละนี่แหละตบแบบพี่โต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  มันก็จะให้เราตบอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเหรอจนกว่ามันจะ end credit เสร็จเหรอหรือว่ายังไงนะครับมา ก็ประมาณนี้แหละนะครับมาโอเคเกมปลาหมึกของเราสุดท้ายเราก็ได้ ยึดของโลกนะครับนะทำคนที่บังอาจดูถูกเหยียดหยามเรานะครับนะปลาหมึกอย่างเรานะครับไม่ว่าจะจับเราไปทำซูชิ ล้อเลียนเราหรือว่า ไม่ให้เกียรติของเราในการเอารูปบัตรประชาชนปลาหมึกให้ดูนะครับนะ อะไรก็ช่างนะครับเราได้กำจัดคนพวกนั้น สิ้นซากไปแล้วนะครับนะ ตอนนี้ปลาหมึกอย่างเราก็โดน เคารพยกย่องนะครับนะ แล้วจะจบ end credit ได้ยังไงวะเนี่ยนะครับนะอ๋อ skip เหรอโอเค อ๋อนี่ไง ผ่านแล้วอุ้ย พอเล่นเสร็จนะครับนะอันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ check out อ๋อ มี achievement ด้วยนะครับนะแล้วก็มีปรับระดับด้วย มีปรับระดับด้วยว่ะมีโหมดยากมีโหมดปกตินะครับสงสัยเราเล่นโหมดปกติมาโดยตลอดนะครับนะคราวนี้พอเล่นเสร็จปุ๊บมีปรับระดับให้ด้วยนะครับนะลองเล่นอันนี้โหมดที่แบบไม่มีสิ้นสุดนะครับนะ คืออะไรวะโหมดไม่มีสิ้นสุดนี่ เรามีของซื้อได้นะครับนะเรามี ของใหม่นะครับอันนี้คืออะไร unlock rim 9คืออย่างวะคืออะไรอ่ะซื้อไปแล้วนะครับคืออะไรวะ นะครับ เว็บ1นะครับนะโอเค ซึ่งอันนี้คืออะไรวะ อึ๊บอ้าวคืออะไร อึ๊บอึ๊บอ้าว คืออะไร เว็บ2อ๋อมาแบบไม่สิ้นสุดนะครับนะก็จะมาอย่างนี้เรื่อยๆเหรออ้าวแล้วกูมีแค่หางกูจะสู้ไว้แล้วเนี่ยอ้าว ไอชิบหายช่วยแล้วนะครับอ๋อก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมว่าเว็บ3อ๋อขึ้นไปเรื่อยๆอ๋อ อ่ะลองเล่นดูก่อนนะครับโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว งั้นก็แสดงว่ามันจะมาแบบเว็บเรื่อยๆนะครับนะโอเคผมจะทำการสู้ยังไงอะมาอย่างเงี้ยคือสู้ยังไงอะปัดโถเอ้ยสูงสุดน่าจะอยู่ที่เว็บ6เลยแหละผมว่านะครับนะเราไม่มีปืนหรืออาวุธอะไรเลยอะดูดิมีแค่หางบ้าหรือเปล่า อ่ะโอเคตายแล้วนะครับ ชนะได้ก็บ้าแล้วนะครับนะแล้วก็มีปรับเล่นแบบ hard ด้วยนะครับนะแต่ต้องเริ่มเล่นสตาร์ทใหม่ดูซิแบบ hard จะเป็นแบบไหนนะครับนะอ่ะเล่นไปเลยสมมติปึ๊บปึ๊บอ๋อ มีตัวละครใหม่มาด้วยนะครับนะตัวละครพวกตัวร้ายนี่ คราวนี้ขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับนะ นิวยอร์กแบบเล่นแบบ hard นะครับนะไอ้นี่ทำอะไรได้นะครับ เปิดมาคือแบบมันไม่อ่อนข้อให้เราเลยว่ะมันเอาตัวแบบไอตัวล่องหนมาด้วยเลยอ่ะนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับแบบ hard คือแบบนี้นี่เองนะครับนะโอเคพอจะเข้าใจแล้วท่านผู้ชมผมว่าต่อมาผมมาเล่นอะไรเจ๋งๆดีกว่านะครับเห็นเขาบอกว่าเกมนี้มันมี mod ด้วยนะครับผมจะลองโหลด mod มาเล่นดูนะครับนะดูซิจะเป็นยังไง เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ซื้อ mod แล้วนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเล่นให้ดูสัก mod หนึ่งแล้วกันนะครับนะโอเค ซึ่ง mod ตัวนั้นนะครับนั่นก็คือ ข้าคือซุปเปอร์หนวด มาสิตังฉันแค่0 บาทแต่ฉันมีหนวดมากมายดูฉันสิโอ้โหแม่งโคตรโหดนะครับนะ มาเลยไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้ฉันจะพังทุกอย่างด้วยการหมุนอ้อยโดนอยู่ดีนะครับนะ แต่ก็ผมเริ่มบอกเลยว่ามันโคตรโกงเลยนะครับนะมีหนวดหลายอันนะครับนะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหามันครับก็โดนหนวดตบนะครับนะ ฮ่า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 เขาจะยึดของโลกใบนี้ด้วยหนวดของฉัน โอ้นี่เนี่ยโอ้ยโดนเต็มๆและดูหัวใจผมดิหัวใจผมมี1 2 3 6 7 8 9 10นะครับโอ้โหผมมี10ชีวิตอะนะครับมา10หัวใจอะเอาดินะครับมา โอ้โหสายบวกนะครับมาไอ้ข่อยปลาหมึกข่อยสายบวกนะครับเนาะ ก็แค่หมุนเฉยๆนะครับก็ตายแล้วนะครับศัตรูนะครับมาใครที่เข้ามาในบริเวณนี้โดนตัดหมดนะครับมา ฮ่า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 แค่นี้ก็ผ่านแล้วฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหท่านผู้ชมลองคิดดูผมมีหนวดโคตรเยอะเลยโหดขนาดไหนดูดินะครับเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาเอาเล่นแบบว่าคอมกระตุกไปเลยนะครับนะผมจะลองเพิ่มหนวดประมาณ เกือบ100หนวดนะครับนะ เอาล่ะนะผมจะหยุดด่านใต้ทะเลนะครับนะให้มันมาแบบไม่จำกัดนะครับนะ มาดิโอ้โหดูหนวดผมดิหนวดผมเยอะกว่าเดิมเยอะเลยอะดูดิโหหนวดแบบเป็นพุนเลยอะดูดิดูดิ โอ้โห นี่แค่เสิร์ฟนะเว้ยรอดู EP หน้าผมจะเอาเป็น mod แบบว่าเอางูเยอะๆเลยนะครับงูอ้อมตัวผมอย่างเงี้ยปล่อยออกมาเป็นงูอะจะโหดขนาดไหนนะครับมาดูดิว้า มาเลยนี่โอ้ใครเข้าใกล้ตัวฉันแม่งโดนหมดมาเลยนะครับโอ้โหโคตรอันตรายดูดูดูโอ้โหตบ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 โอ้โหโคตรโหดนะครับมาเอามาสิ ท่านผู้ชมผมลองยืนอยู่เฉยๆดูดิผมจะตายไหมผมอยากรู้นะครับนะ มีหนวดเยอะขนาดนี้นะครับดูดิหนวดโคตรเยอะอะดูดิ พุ่งเข้ามาหาฉันสิดูที่จะเป็นไง โอ้โหไม่มีตัวอะไรทำอะไรผมได้นะครับนะดูดิ <laughs> โคตรโกงนะครับดูดิดูดิตายให้หมดซะ ไม่มีตัวอะไรทำอะไรฉันได้ดูดิโอ้โหตบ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 มันตบหน้าคนน่ะมันตบหน้าแบบรัวๆนะครับนะดูดูดูไอ้ปลานี้จะพุ่งเข้ามาหาผมตุ่มตุ่มตายหมดนะครับนะใครที่เข้าใกล้หาผมคือตายหมดนะฮะไม่มีใครรอดจากฝีมือปลาหมึกสุดโหดนะครับข่าวนี้โอ้โหโคตรอันตรายนะครับนะสำหรับคนที่ถามถึง mod นะครับบอกเลยว่าต้องซื้อ mod เอานะครับนะ mod พวกนี้คือไม่ได้ฟรีๆนะครับนะต้องเสียตังค์ซื้อนะครับเป็นรายเดือนนะฮะ เอาละท่านผู้ชมต่อมาเจอบอสว่ะเอาล่ะมาดูนะครับว่าบอสจะเป็นยังไงโอ้โหฉันน่ะเหรอนี่โดนตบรัวๆตบรัวๆตบรัวๆตีกูเลยมานี่โอ้โหตบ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 หน้าบอสรัวๆนะครับนะตบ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 โอ้โหตบจนบอสตายนะครับนะโหดเกินนะครับนะมีแค่หนวดนะเนี่ยขนาดมีแค่หนวดจะขนาดนี้โอ้โห ถ้าไม่ใช่หนวดจะขนาดไหนนะครับลองคิดเป็นอาวุธอย่างอื่นดูนะครับนะพังเทพีเสรีภาพตบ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  โคตรโกงนะครับโอ้โหโกงเกินดูดิฮ่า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 นี่คือสุดยอดขาสุดโหดนะครับ โกงมากเลยอ่ะนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น Octogeddon ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับใน EP ที่ 6 นะครับนะใน EP ที่ 7 ผมก็เข้าสู่ mod แล้วนะครับนะเนื่องจากเล่น story เสร็จหมดแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเยอะจังเลยชิบหายกูแล้ว แต่ไม่เป็นไรฉันมีหนวดเยอะโอ้โหเอาดิเอาดิโอ้โหโคตรมั่วโคตรมั่วโคตรเยอะโคตรเยอะโอ้โหโอ้โหตูมตูมโอ้โหโอ้โหโคตรบ้าคลั่งนะครับนะผมบอกเลยว่า EP ต่อไปบ้าคลั่งกว่านี้เยอะนะครับนะโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับนะก็จบไปเท่านี้แหละนะครับในการเล่น Octogeddon นะครับนะใน EP หน้าผมก็จะเริ่มเล่น mod แล้วนะครับนะโอเคแต่สำหรับวันนี้ช่วยกูที โอ้โหโอเคเอาละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอ้โหโคตรเยอะเลย มีของใหม่ๆมากมายด้วยนะครับนะ จากความยากนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับตัวละครก็จะมีมาใหม่ด้วยนะครับพวกศัตรูนะครับดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหดิมาดิมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหใครจะสู้ได้วะเนี่ยนะครับนะโอเคเอาละสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะไป